น้องเป็นอะไร
นี่นี่
โอ้ยเนี่ยน่ารักเลย
น้องใบบัว
ใส่ใส่ใส่พอให้รู้ก่อน
ได้ชุดใหม่ค่ะ
จ้ะใส่พอ
ชุดแรก
ใส่
ให้รู้ก่อนเดี๋ยวหนูเอาไปเย็บห่วง
ใส่ข้างหน้าก่อนก็ได้ข้างหลังเดี๋ยว
หนูจะไปเย็บใส่ห่วงให้หนูลืมใส่ห่วงไว้ผูกคอ
ชุดแรก อ๋อ
อ๋อเออ
มัน
เออ
นี่
ชุดแรกเด็กหญิงใบบัว
อันนี้จะ
น่ารักปุ๊กปิ๊กเลย
ค่ะสีม่วงนะคะ สวยน่ารักสีสวยน่ารัก
ตรงนี้ก่อนพอได้ใต้โคก่อน
อุ้ยชุดดัดซิ่งอู้
สีม่วงสวยมาก เฮ้ย ทรงสวยมากเลยหัวไหม
คนสวย
เอา
นี่ปะ
สวยสวย คนสวยมาเลยนี่
คือไว้ลืมลืมห่วง
เอา
ลืมลืมผูกใส่ห่วงให้
เพราะว่าเขาไม่เคยใส่ครับครั้งแรก
อ่า
แหวงเลย
ไปซ้ายคนสวย
<laughs>
เอา
เดี๋ยวพี่ตู้งงไหมลูก
อาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ อี พี นี้
ตู้บอก
คนดูจาก พี่องุ่นนะคะ ชุดนี้เจ้าภาพนะคะ
อ่าก็ใส่พอได้นี่ก่อน
ได้ไหมพี่เอา พี่ตู้อยากได้ไหมพี่กิน
เฉยเฉย
มา
ว้าว
เจ้าตั้งกล้องว่ะ